สวัสดีครับ <coughs> ต้อนรับสู่ช่องวุธกาฬสินธุ์นะครับ นี่ก็บรรยากาศเนาะนะครับ วันนี้ช่วงเย็นๆ เนาะนะครับ นี่มาสัมภาษณ์หนุ่มศรีลังกาเนาะนะครับ นั่นมาเฮ็ดหยังนะครับ ขายหยังนะครับ
ผมมาขายดอกไม้
ขายดอกไม้เนาะ ขายดีป่ะครับ ขายได้
ขายดีครับ แล่นนำรถจนปวดตีนพุ้นแหละ
อ๋อ
เออ
ขายอยู่ทุกมุมถนน
แม่น
ก็คือแล่นตามรถ
แม่น
อ๋อ ไปซื้อหยังครับ ขายดอกไม้ได้แล้ว
อ๋อ ขายดอกไม้ได้ไปซื้อหยัง ซื้อเหล้า
ซื้อเหล้าเนาะ เออ อยู่ประเทศฝุ่นก็มีเหล้าเนาะ
มี มีทุกประเทศ
ซื้อเหล้าเอามากินเนาะ
ซื้อมากินแล้วเนาะ
ขายดอกไม้ได้ก็ไปซื้อเหล้า
แม่น
ก็เติมเรื่อยๆ เนาะนะครับ ก็ขายดอกไม้ไปนำ ตอนค่ำมาอยู่ประเทศลังกานี่ พระอาทิตย์ตกดินบ่ครับ มีพระอาทิตย์บ่ พระอาทิตย์ มีพระอาทิตย์ตกดินบ่ครับ
ก็สิตกคือกันนั่นตั๊ว ตกดินตอนค่ำ ยามมื้อเช้าก็โผล่ขึ้นมา
ตกดินแล้วมืดเนาะ
เออ
พระอาทิตย์ตกดินแล้วก็มืด
แม่น
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็แจ้งเนาะ โอ้
มืดแล้วก็แนมบ่เห็นแล้วเนาะ
คือกัน บรรยากาศคล้ายๆ กันเนาะ
แม่น คือกันเนาะ
อันยุงบินได้บ่ครับ อยู่อันลังกา
ไว้ก็บินคือกันตั๊วเนาะ
มีปีก
มีปีกคือกัน
อ๋อ
หรือว่าอันอยู่ประเทศเจ้านี่ อันยุงย่างเอาติ
ครับ ขายดอกไม้เนาะ มาที่ไทยเนาะ
แม่นครับ
ขายดอกไม้ก็ไปซื้อเหล้า
แม่น
เหล้าเนี่ยไปเรื่อยๆ เนาะนะครับ อ๋อ
ออกจากประเทศเจ้า ข้อยก็ไปอีกประเทศหนึ่ง
อ๋อ ก็เดินสายเรื่อยๆ
แม่น จากประเทศไทยข้อยก็สิย้ายไปประเทศลาว
อยู่ศรีลังกามีน้ำบ่ครับ น้ำอาบ
มีครับ
คือผิวดำ
อ๋อ อยู่ศรีลังกา
บ่ได้ขัด
เขาอาบน้ำอัน 3 ปีอาบเทื่อหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าแดดมันแฮง
โอ้ ครับ บ่ขัดเนาะนะครับ
มันขัดปานใดก็บ่ออก <laughs> มันร้อนโพด
น้ำคนละแบบ
เออ อ๋อ น้ำบ่คือกัน
ถ้าไม่มีเหล้าก็มันจะแบบ มันจะไม่ได้เนาะ
แต่ว่าข้อยฮู้อยู่ตอนนี้ว่า อัน เหงื่อข้อยออกหลาย สีข้อยเริ่มตกแล้ว
ครับ ก็ฝากไว้เนาะนะครับผม ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศคลิปต่อไปว่าจะสัมภาษณ์อะไรเนาะนะครับ ขอบคุณอาจารย์จาก ชื่ออะไรนะครับ ศรีลังกา
ศรีลังกา
อาจารย์ศรีลังกา
ผมมาจากศรีลังกา
ศรีลังกา ศรีลังกาเนาะ ขอบคุณอาจารย์ศรีลังกาครับ
ขอบคุณครับ
ครับ